ชัดเจนครับว่าสถานการณ์ตรงชายแดนที่ติดกับพม่านั้นจะต้องสงบกว่านี้ แต่ว่าก็หนีไม่พ้นครับว่าการสู้รบ ระหว่างกลุ่มต่อต้านกับกองทัพรัฐบาลทหารพม่านั้นยังหนักหน่วงรุนแรงต่อเนื่อง มีผลกระทบต่อหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและความมั่นคงของจีน อาทิตย์นี้จะเห็นกองทัพจีนซ้อมรบอีกครั้งหนึ่งครับ ตรงบริเวณชายแดนติดกับเมียนมานี่แหละ เหนือของเมียนมาทางใต้ของจีน ทหารจีนนั้นไปประจำจำนวนไม่น้อยครับ ล่าสุดผมเห็นตัวเลขแล้วก็เห็นรูปเห็นคลิป ที่ทางมณฑลยูนนาน ทางภาคตะวันตกเฉียงใต้ของจีน เริ่มที่จะมีการทดสอบ ศักยภาพ ทางด้านความมั่นคงแนวชายแดน จะเป็นการลาดตระเวนในลักษณะซ้อมรบด้วยทั้งทางอากาศและภาคพื้นดิน บอกว่าเพื่อเป็นการประเมินดูถึง ศักยภาพในการเคลื่อนกำลังพล การสกัดและการโจมตีร่วมกัน แปลว่าจีนนั้นชักจะไม่แน่ใจว่าสถานการณ์จะสงบหรือมีการหยุดยิงได้อีกครั้งหนึ่ง จีนเป็น คนกลางที่เชิญทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง มาที่ยูนนาน มีการตกลงสงบศึกกันไม่ต่ำกว่าสามครั้งแต่ว่าแต่ละครั้งนั้นก็ดูเหมือนว่า จะเกิดขึ้นเพียงสั้นๆก่อนที่จะมีการละเมิดกันจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนั่นแหละครับ และเพราะว่าชายแดนตรงนั้นมีความอ่อนไหวประชาชนคนจีนที่อยู่แถวนั้นก็ดี หรือการค้าบริเวณชายแดนก็ดีรวมไปถึง ท่อส่งแก๊สท่อส่งน้ำมันของจีนที่วางพาด ข้ามพม่าจากทางตะวันตกเฉียงใต้ไปทางตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าไปสู่ยูนนานของจีน อยู่ในภาวะสุ่มเสี่ยงตลอดเวลา การซ้อมรบหรือที่จีนยังใช้คำว่าลาดตระเวนอยู่เนี่ย แต่ว่าเป็นการลาดตระเวนที่ค่อนข้างจะมีระดับสูงกว่าปกติ เป็นการซ้อมรบแบบใช้กระสุนจริงด้วยครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่วันนี้แหละวันอังคารถึงวันพฤหัส และบอกด้วยครับว่า จะมีการซ้อมรบสี่จุด นี่เป็นแถลงการทางการของมณฑลยูนนานเลยนะครับ เพราะว่าหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ย กองกำลังของพันธมิตรชาติพันธุ์ในเมียนมา สามกลุ่มสี่กลุ่มเนี่ย มีการยกระดับของการสู้รบรุกคืบหนักขึ้น และยึดหมู่บ้านยึดฐานกองกำลังของฝ่ายรัฐบาลทหารพม่าเพิ่มขึ้นตามลำดับ โดยเฉพาะบริเวณนี้แหละครับ บริเวณตะวันออกตะวันออกเฉียงเหนือของเมียนมา และที่จีนเริ่มที่จะต้องมีมาตรการเพิ่มเพราะว่า เมื่อเดือนมกรา ที่ผ่านมาคือตอนต้นปี ปืนลูกปืนใหญ่จากเมียนมา ข้ามเข้าไปในพรมแดนทางฝั่งจีน วิ่งกันจ้าละหวั่นเหมือนกัน และผมก็เห็นโซเชียลมีเดียของจีนเนี่ยออกมาบอกวิ่งเสียงหนีกระสุน ร้องกันกรีดกราดเหมือนกัน กรณีนั้นมีคนบาดเจ็บครับ ไม่ต่ำกว่าห้าคน และคนที่บริหาร มณฑลยูนนานเนี่ยก็เดือดร้อนสิครับ เพราะว่า นี่มันคือการท้าทาย จะโดยตั้งใจหรือไม่ก็ตามแต่แต่ว่าถ้าการสู้รบยังไม่หยุดยังไม่สงบนั้นจีนก็อยู่ในภาวะสุ่มเสี่ยงตลอด พอเกิดเรื่องตอนนั้นมกราเป็นจุดแรกที่ทำให้จีนต้องอาสาเข้ามาไกล่เกลี่ย ก็มีการ เจรจาเสร็จหยุดยิงอยู่พักหนึ่ง แต่ก็ต้องเรียกว่าล้มเหลว เพราะว่า ฝั่งกองทัพพม่าก็กล่าวหาว่าหนึ่งในฝ่ายกองกำลังพันธมิตรชาติพันธุ์นั้น เริ่มโจมตี ละเมิดข้อตกลง และก็มาเกิดในเดือนมิถุนายนนี่แหละครับ ยี่สิบห้า มิถุนายนเนี่ย เขาถือว่า เป็นการเปิดฉากเฟสสองของสิ่งที่เรียกว่าเป็นปฏิบัติการ หนึ่งศูนย์สองเจ็ด หนึ่งศูนย์สองเจ็ด นี่คือ ยี่สิบเจ็ด ตุลาปีที่แล้วเป็นการรวมตัวของของพันธมิตรฝ่ายเหนือสามกลุ่ม กลุ่มโกกั้งทางเหนือ กลุ่มอารักันทางตะวันตกและกลุ่มตะอางทางตะวันออกเนี่ยที่มีการรวมพลังกันครั้งแรกสามารถจะโจมตีรุกคืบยึด พื้นดิน ถิ่นฐานของฝ่ายรัฐบาลฐานพม่าอย่างเป็นกิจลักษณะ ฉะนั้นเมื่อจีนเขาบอกว่า เขาไม่ไหวนะ ขอให้มีการเจรจาเนี่ย ก็ดูเหมือนว่าโกกังก็จะเกรงใจจีนกองทัพพม่าก็เกรงใจจีน แต่เกรงใจนั้นเรื่องหนึ่ง พอเจอเผชิญหน้ากันในสนามรบหรือในจุดปะทะกัน ทั้งสองฝ่ายสามฝ่ายสี่ฝ่ายเขาก็ไม่เกรงใจกัน ก็กลายเป็นเรื่องที่ จีนปวดหัวอยู่ทุกวันนี้ พลเอกอาวุโสมินอ่องไหลเนี่ยผู้นำทหารพม่า ก็กล่าวพาดพิงถึงจีน ทางอ้อม คล้ายๆกับว่า มีรัฐบาลต่างชาตินะให้การสนับสนุนกลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์ในรัฐฉานของเมียนมา ไม่ได้ระบุจีนครับ แต่ว่าสิ่งที่ตามมาคือเห็น ชาวพม่าจำนวนหนึ่งไปยืนประท้วงอยู่ที่หน้าสถานทูตจีน ที่ย่างกุ้ง อ่า เป็นไปไม่ได้ครับ อะไรก็เกิดก็ตามที่เกิดขึ้นในที่สาธารณะ ของเมียนมานั้น จะไม่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลทหาร รัฐมนตรีต่างประเทศจีนหวังอี้ก็เพิ่งไปพบกับมินอ่องหลายมาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เอง แล้วก็ได้บอกกับ มินอ่องหลายว่าจีนต่อต้านความ สับสนวุ่นวายและสงครามในเมียนมา แล้วก็คัดค้านการโจมตีในรัฐฉาน ขอให้ ทางพม่านั้น ช่วยปกป้องดูแลความปลอดภัยของพลเมืองจีนด้วย และบอกด้วยว่าผลประโยชน์ของจีนในเมียนมาก็เป็นเรื่องที่จีนกังวล ตราบเท่าที่การสู้รบยังไม่หยุดนิ่ง เดือนสิงหาที่ผ่านมานี้เองครับสถานทูตจีนในเมียนมาออกคำเตือนให้คนจีนในรัฐฉานเนี่ยให้มีความระมัดระวังเพิ่มขึ้น หลีกเลี่ยงพื้นที่ความขัดแย้ง หรือ กลับบ้าน ถ้าหากอยู่ในจุดที่ไม่แน่ใจว่าปลอดภัยหรือไม่ความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลจีนกับมินอ่องหลายโดยทางการก็ยังดูดีแต่ลึกๆแล้วทั้งสองฝ่ายก็มีความระแวงสงสัยกันมากขึ้นตลอดเวลาครับข้อนี้แหละ จะเป็นจุดพลิกผัน ของสถานการณ์ภายในพม่ามากน้อยแค่ไหน ต้องดูว่าจีนจะเอาจริง จีนจะต้องถือว่าตัวเองต้องเข้าไปแทรกแซงสกัดกั้นการบานปลายของสงครามเข้าไปสู่ดินแดนของตัวเองมากน้อยแค่ไหนด้วยครับ